สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนอ่านกลอน8นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องการอ่านกาพย์ยานี11ไปแล้วเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านกลอน8กันนะคะ ซึ่งกลอน8นะคะเราก่อนที่เราจะมาอ่านเนี่ยเราต้องมาดูฉันทลักษณ์กันก่อนเนาะ ฉันทลักษณ์ของกลอน8หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่ากลอนสุภาพนั่นเองนะคะ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้คือฉันทลักษณ์นะคะ ฉันทลักษณ์นี้ 1 บทจะมีทั้งหมด 4 บาทนะคะ วรรคหน้า 8 วรรคหลัง 8 นะคะ ซึ่งจะมีวรรคสดับ วรรครับ วรรครอง และวรรคส่งนั่นเองนะคะ วรรคสดับก็คือวรรคที่1นะคะ วรรคที่1คำสุดท้ายของวรรคที่1นะคะ จะไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2นะคะ เสร็จแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะ จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3นะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่3นะคะ จะไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรานะคะจะขึ้นเป็นบทใหม่นะคะอีกหนึ่งบทนะคะ เราก็จะมีวรรคส่งก็คือคำสุดท้ายของวรรคที่4นะคะ จะไปสอดคล้องจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2ของบทใหม่นั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ กร8หรือกรสุภาพนะคะ จะมีทั้งหมด8คำ7คำ8คำหรือ9คำก็ได้นะคะ วรรคที่มี8คำนะคะ จะใช้จังหวะในการอ่านก็คือ3 2 3นั่นเองค่ะ ส่วนวรรคที่มี9คำเราจะใช้การจังหวะในการอ่านก็คือ3 3 3นะคะ ซึ่งบทที่ครูเอามานะคะ ก็จะเป็นของป.5 นั่นเองนะคะ ที่จะมาให้นักเรียนอ่านกันนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าที่ 70 นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเด็กๆจะต้องอัดคลิปส่งให้คุณครูนะคะ อัดคลิปในการอ่านกร8นั่นเองค่ะ ในหน้าที่ 70 นะคะ เดี๋ยวคุณครูการแบ่งจังหวะวรรคตอนคุณครูจะถ่ายรูปส่งไปให้นักเรียนดูนะคะ แต่คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ เป็นกลอน8นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นทำนองเสนาะนะคะเด็กๆ ตั้งใจฟังนะคะ เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้า มานะนำ กสิกิจพาณิชยการ งานมีเกียรติ อย่าย้ำเหยียดพานหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับไส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคลำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย อ่านนะคะ ครูก็อ่านให้นักเรียนฟังไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นตาเป็นของนักเรียนบ้างนะคะ การบ้านของครูในวันนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะ ไปอ่านกลอนสุภาพนะคะ เป็นทำนองเสนาะนะคะ ส่งให้คุณครูนะคะ เป็นคลิปนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ แล้วคุณครูจะให้คะแนนนะคะ อย่าลืมนะคะ คำควบกล้ำนะคะ รอเรือลอลิงให้ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วอย่าอ่านผิดนะคะ ถ้านักเรียนอ่านผิดนะนักเรียนจะโดนหักคะแนนนะคะวันนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่นะคะ ในวันจันทร์ค่ะ กับการอ่านจะอ่านแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน